และนี่คือ season finale ของน้องสุดเขตค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเชฟพลอยแนะนำตัวเองก่อนค่ะ
ค่ะ เชฟพลอยนะคะนันนิชาค่ะ ก็วันนี้ค่ะมากับแบรนด์โซกูดค่ะ
ค่ะของเขาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะเชฟ
ใช่ค่ะ โซกูดนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ plant based ค่ะ ที่เป็นนม
ค่ะ
plant based
ค่ะ
อันดับหนึ่งของออสเตรเลียเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่หาทางเลือกเนาะบางคนไม่ทานนมวัวก็สามารถเลือกเป็น
ใช่ค่ะ
plant-based ได้
ใช่ค่ะ แล้วเขาไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวนะคะคือของโซกูเนี่ยมีทั้งวันนี้พลอยเอามาทั้งหมด
นะคะ หรอคะ
5 ตัว แต่ว่าเขาแบ่งเป็น
ค่ะ
3 อย่างค่ะคือวันนี้พลอยจะมีให้เลือกว่าใครอยากชงด้วยนมอัลมอนด์
อ๋อ
หรือว่าใครอยากชงด้วยนมถั่วเหลือง แล้วก็อีกอันหนึงเป็นนมข้าวโอ๊ตค่ะ
ค่ะ อ๋อเลือกได้เลย
ใช่คือความสนุกวันนี้คือหนึ่งเลย ทุกคนจะได้ชงชาเขียว
ค่ะ
โดยการสามารถเลือกตัว base หลักของนมได้ด้วยตัวเอง
เลือกเองได้เลย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญค่ะแก้วที่อยู่ที่ข้างหน้าทุกคนหลังจากชงเสร็จก็คือถือกลับบ้านได้เลยด้วย
เอายกให้เลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ใครที่ยังไม่ได้มาสมัครนะคะ
ค่ะ
ลงชื่อยังทันนะคะ
สมัครได้เลยนะคะตอนนี้เรารับอีก2รอบ
ใช่ค่ะ
รอบนี้ 10ท่านรอบหน้าอีก2รอบนะคะเดี๋ยวนี้ได้เลยนะคะถ้าสงสัยว่าสมัครตรงไหนสามารถสมัครได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะคะเดินมาที่โต๊ะนี้ก็ได้ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ได้ชมก่อน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ทุกท่านที่ร่วมการเวิร์กช็อปกับเราตอนนี้นะคะอยากให้มองจากบนเวทีหรือเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะออกไปที่จอด้านนี้แล้วก็ด้านหลังด้วยก็ไม่แน่ใจด้านหลังด้วยหรือเปล่า ที่จอด้านนี้นะคะรับชมได้แล้วเดี๋ยวเชฟจะลงไปประกบอีกทีนึง
ค่ะ
โอเคตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เมนูที่พลอยจะทำนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว มันคือชาเขียวเย็น นี่แหละมัทฉะเย็นค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้
ค่ะ
เราจะมีความแปลกพิเศษนิดนึงตรงที่พลอยอ่ะจะใส่ข้าวคั่วเข้าไปด้วย
นี่แหละที่ก๊อฟสงสัย
มันอารมณ์เหมือนเกนไมฉะที่จะมีกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นข้าวข้าวคั่ว
อ๋อ
แต่คราวนี้พลอยอ่ะเลือกใช้เป็นผงมัทฉะผสมกับข้าวคั่วที่เป็นข้าวคั่วทำลาบอะค่ะ เป็นข้าวคั่วข้าวเหนียว
ค่ะ
ซึ่งกลิ่นเขาก็จะมีความหอมเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็ทุกคนนะคะจะมีในสิ่งที่พลอยมีวางอยู่พลอยจัดเป็นชุดให้หมดแล้วนะคะ
ทุกคนจะได้ทำเดี่ยวๆของใครของมันนะคะ
ก็ ใช่ ใช่ค่ะ
ดูวิธีการก่อนนะ ดูวิธีการก่อนนะคะ
ชาเขียวนะคะ
เดี๋ยวก๊อฟช่วย
พลอยตวงไว้ให้แล้วเรียบร้อย อันนี้คือ 5 กรัมสำหรับแก้วไซส์นี้ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ากลัวว่าคาเฟอีนจะ overdose หรือว่าไม่ทานคาเฟอีนเยอะ
ค่ะ
อาจจะเหลือ 3 กรัมก็ได้ ก็ไม่ต้องใส่หมดที่พลอยตวงไว้ให้
โอเค
อันนี้พลอยใส่ให้หมดเลยนะ
คุณคะบางทีชาเขียวเนี่ยความคาเฟอีนเข้มข้นกว่ากาแฟนะคะ
ใช่คือหลายๆคน
คุณอย่าคิดว่ารสชาติเขาหอมหวานอร่อยแล้วจะไม่มีคาเฟอีนนะคะ
ใช่ค่ะคือหลายๆคนอาจจะคิดว่ากินกาแฟแล้วนอนไม่หลับแต่จริงๆแล้วเนี่ยโมเลกุลของคาเฟอีนของกาแฟค่ะเขาเม็ดเล็กกว่า
ใช่ ค่ะ
เวลาเขาทานไปเนี่ยเขาจะเอฟเฟกต์เร็วมากจะรู้สึกว่าตื่น
ใช่ ทันทีทันที
แล้วจบเร็วแต่ตัวชาเขียวเนี่ยเขาอันใหญ่กว่าจะซึมเข้าไปเนี่ยอาจจะใช้เวลากินเสร็จแล้วไม่รู้สึกว่า
ค่ะใช่ <laughs>
fresh เลยแต่จะรู้สึกเย็นๆกลางคืน
ค่ะ อ่า ยาวๆ
ไม่หลับ
พอกลางคืนปุ๊บดีดนะคะ
ใช่ค่ะก็
ระวังด้วย
จะแตกต่างกันก็ถ้าถามว่ามันมีประโยชน์ก็คือทั้งสองแบบแล้วแต่การเลือกใช้ว่าเราต้องการหลับเร็วหรือเราอยากหลับดึกแล้วกัน
ค่ะ <laughs> ต้องการว่าเราจะอยู่นานแค่ไหน
ก็ได้ค่ะ
นะคะเชิญค่ะ
ก็คืออันนี้ค่ะพอใส่ชาเขียวไปแล้วในนี้นะคะก็ทุกคนใส่ไปในถ้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็นแปรงส่วนน้ำเนี่ยพลอยตวงไว้ให้แล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยชงชาต้องอุณหภูมิน้ำแบบ100
อ่า
องศาเดือดเลยหรือเปล่าจริงๆเนี่ยจริงๆแค่80 70ถึง80หรือจริงๆถ้าเป็นชาเขียวที่แบบเป็นผงมากอาจจะไม่ต้องใช้น้ำร้อนเลยการที่น้ำร้อนร้อนเกินไปค่ะมันจะทำให้ตัวชาขมมากขึ้น
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็ใส่ลงไปเลย
เอาแค่พอละลาย
ใช่ค่ะ
ทุกท่านสามารถรับชมผ่านจอขึ้นจอยังคะ ขึ้นแล้วใช่ไหม ยังไม่มาใช่ไหมคะ มาแล้วมาแล้วอ่ะข้างล่างดูผ่านจอก็ได้จะเห็นชัดกว่า จอด้านข้างเลยค่ะ จะเห็นชัดกว่า
ก็ ตีเขานะคะขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ะเดี๋ยวก็หลบกล้องให้นิดหนึ่ง
ก็เก็บขอบๆนิดนึงที่แบบว่าไม่ค่อยยังไม่ละลาย
ไอตัวแปลงนี่มันจำเป็นไหมคะเชฟ
จำเป็นค่ะคือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีแปรงเนี่ยอีกแบบหนึ่งถ้าตามร้านอาหารจะเคยเห็นเครื่องปั่นที่เขาไว้ปั่นนมที่มันจะเป็นตี
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ก็ช่วยได้แต่ว่าการที่เราใช้ช้อนละลายชาเขียวเนี่ยบางทีอ่ะมันยังมีคราบหรือว่ามีอะไรที่มันเป็นเม็ดอยู่เพราะว่าช้อนไม่สามารถทำให้ตัวที่เป็นก้อนเนี่ยเขาแตกได้ทั่วถึงค่ะก็เลยแนะนำว่าใช้อะไรที่เป็นแบบนี้มันดีกว่าเร็วกว่าแล้วก็ละลายง่ายกว่าด้วย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อเขาออกแบบมาแล้วเนาะ
ใช่ก็ต้องใช้ของเขา
ตอนแรกก๊อฟเข้าใจว่ามันเป็นแบบว่าความสวยงามเป็นศิลปะ
ว่าเป็นแบบประเพณีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 ว่าเวลาเราจะชงชาเขียวต้องมีความอาร์ตนิดนึงต้องใช้แปรงของเขาอ๋อจริงๆมันมีเหตุผลอยู่นะคะ
ใช่ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะในกล้องก็เห็นว่าเขาจะเริ่มแบบฟูๆขึ้นมาแล้วก็พลอยก็เรียบร้อยที่ขอบไม่มีชาเขียวเป็นก้อนๆหลงเหลือนะคะ
วิธีดูก็คือลองยกดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ดูที่ก้นได้ค่ะอันนี้คือเสร็จแล้วก็ทุกคนชงชาเขียวเสร็จแล้วพักไว้นะคะ
ค่ะ
ในอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีเหยือกนี้ที่เราเทน้ำไปแล้วนะคะก็เราจะตวงสูตรนี้พลอยจะใช้นม 150 ถึง 200 นะคะอยู่ที่ปริมาณของน้ำแข็งมากน้อยที่เราใส่ก็คราวนี้นมเนี่ยพลอยนำมาวันนี้มีทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
5ชนิดค่ะอันแรกเลยค่ะเป็นอันนี้เป็นอันที่พลอยชอบที่สุดถ้าให้พลอยเลือกใช้ที่ร้านนะคะพลอยจะรู้สึกว่านมข้าวโอ๊ตเนี่ยมีคุณภาพเขาเรียกว่าไงมีเนื้อสัมผัสที่ใกล้เคียงกับนมวัวที่สุดแล้วคือชงแล้วรู้สึกว่ามัน
ค่ะ ค่ะ อ
ชงแล้วมันแน่น่ มันแบบกินแล้วรู้สึกเข้มข้น
ค่ะ
ส่วนบางทีเราทานกับตัวอันนี้มันจะมีอันนี้ค่ะ เป็น soy อันนี้ก็คือจะเป็นนมถั่วเหลือง
อ่า
ซึ่งถามว่าอร่อยไหมอร่อยเหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรมันๆ
ค่ะ อ๋อเข้มเข้มรสหนัก
เข้มๆก็คือ อันเนี้ยจะ light กว่า
อืม
ค่ะ ก็อันนี้อันที่พลอยพูดถึงเนี่ยจะเป็นไม่หวานทั้งหมดเลยนะคะ
ถ้าชอบแบบแนวหวานมัน
ใช่ถ้าชอบแบบมันๆ
อารมณ์เหมือนกินนม
ก็
เป็นตัวข้าวโอ๊ตนะคะ
เป็นโอ๊ต ถ้าอยากได้ light ๆค่ะ ก็จะเป็น soy แต่ soy เนี่ยก็ยังมีกลิ่นของถ้าใครที่ชอบทานนมถั่วเหลือง ก็จะชอบอันนี้เพราะว่ากลิ่นไม่แรงมาก
ค่ะ อ่า
ค่ะ แต่ว่าอีกอันนึงที่ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ก็คือเป็นตัวอัลมอนด์
ค่ะ อ่า
แต่ว่าเนื้อเนี่ยก็จะไปในทางเดียวกับตัว soy เหมือนกัน
ซอยอ่า
ซึ่งข้อดีของนม
ค่ะ
product ที่เป็น plant based เนี่ยค่ะ คือหนึ่งเลยคือไม่มีคอเลสเตอรอล
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่ใส่สารกันบูดด้วย แล้วก็ตัวที่เป็น
ค่ะ
unsweetened เนี่ยก็คือไม่มีน้ำตาลเลยถ้าใครอยากให้หวานก็คือใส่
ค่ะ เพิ่
เชื่อมเพิ่มหรือถ้าใครที่เห็น
ม
2 ตัวนี้มันจะเป็นสูตร original กับสูตรที่เป็นวานิลา ก็คือถ้าสมมติว่าเลือกใช้
ค่ะ
2 ตัวเนี้ยค่ะ พี่ๆอาจจะไม่ต้องเพิ่ม
เพิ่มน้ำเชื่อม
น้ำตาลแล้วใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือ 2 อันนี้ผสมกับชาเขียวก็จบเลยเหมือนกัน
สิ่งสองสิ่งนั้นคืออาจจะเพิ่มความอรรถรสมากขึ้น
ใช่ค่ะ
มีกลิ่นวานิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเด็กๆพลอยชอบกินแบบนี้เพราะพลอยอ่ะรู้สึกว่าพลอยกินนมจืด
มาเยอะแล้วอ่าค่ะ
ไม่ค่อยได้ใช่จะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันกินยาก
มันไม่อร่อยมันเฉยๆค่ะ
แล้วคือตัวอัลมอนด์ค่ะมีกลิ่นวานิลาด้วยก็คือทั้งหอมแล้วก็อร่อยในตัวเลย
เนี่ยทำไมกลืนน้ำลายก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะก็เดี๋ยวพลอยจะเลือกเป็นตัวข้าวโอ๊ตละกันตัวนมข้าวโอ๊ตนะคะก็เดี๋ยวพลอยจะใส่ไปที่100ประมาณ200
<laughs> ครับผม อ่า ค่ะข้างล่างข้างล่างสมมตินะถ้านึกอะไรไม่ออกแล้วตอนจะชงยังไม่แน่ใจ
ลองชิมก่อนได้
ก็แนะนำไว้ให้ชิมก่อนได้นะคะเทเทชิมชิมดูได้
ใช่ค่ะเทใส่แก้วอันเนี้ยค่ะ
แก้วตัวเองนะ
นิดนึงก่อนแล้วก็ลองชิมว่าชอบตัวไหน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จิบจิบนะไม่ใช่ซัดไปครึ่งแก้วนะเอาแค่พอรู้รสนะ
ก็อันนี้พลอยใช้เป็นไม่หวานนะคะพลอยก็เลยจะใส่น้ำเชื่อมนิดนึง ถ้าปกติ recommend ว่าสัก 10 กรัมก็พอแบบอ่อนๆค่ะ
อ่า ค่ะ
ในถ้วยค่ะพลอยใส่ไว้ให้ 20สำหรับใครที่ชอบความหวานแบบ 100% ก็ใส่ก่อนได้
อ่าวันร้อย
ถ้าหวานไม่พอไปขอคนข้างๆก็ได้
<laughs> อ่ะวันนี้มางานสุขภาพยังไงก็พอเพากันบ้างนะจ๊ะแม่คุณ <laughs> แม่คุณทั้งหลาย อ่าอันนี้เราใช้โอ๊ตนะคะ
ใช่ค่ะ
มันต้องมีกันบ้าง
อยู่บ้านนะคะมันก็ต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ทริคของพลอยนะคะ เพิ่มความแปลก
อ่า
แตกต่างให้กับชาเขียวของเรา ถ้าอยู่ที่บ้านมีเตาพลอยแนะนำว่าให้เอาไปต้ม แล้วเขาจะมีความหอมมากขึ้น
อ๋อ
ต้มนมกับข้าวคั่วแต่ว่าถ้าแค่ใส่เนี่ยก็เหมือนเพิ่ม
ค่ะ
texture ความกรุบกรอบให้กับ
ค่ะ อ๋อกลิ่นมันจะไม่ออกเยอะมากแต่ถ้าต้มจะออกมากกว่า
ใช่
แต่ต้มพออุ่นๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้มพออุ่น
ไม่ใช่เอาซะเดือดแห้งนะจ๊ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ละลายแล้ว
อย่าเพิ่งทำนะเดี๋ยวรอเชฟลงไปช่วย
ลงให้ลองดมดูว่าแบบ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เขาจะมีกลิ่นหอม
เข้าใจแล้ว กลิ่นข้าวคั่วมันชัดมากเลยค่ะ ตอนนี้ไม่อยากกินสิ่งนี้แล้วอยากกินลาบ <laughs> ล้อเล่นนะคะกลิ่นชัดกลิ่นชัดอ๋อมันก็เพิ่มความหอม ได้มากขึ้นเพิ่มกลิ่นนะคะ
ใช่ หรือว่าถ้าใครอยากลองกลิ่นวานิลาจริงๆก็หอมเหมือนกันวานิลากับชาเขียวก็ไปด้วยกันได้ดี
ค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้เรียบร้อยนะคะ ขอน้ำแข็งพี่ๆได้เลย แล้วก็ ใส่นมไปลงไปก่อน
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
สมมุติว่าใครจะยังไม่ทานเลยจะไม่เอาน้ำแข็ง
ใช่ ก็ไม่ต้องเอาน้ำแข็ง
ก็เอาผสมน้ำเสร็จก็เอาแก้วกลับได้เลย แต่ว่าถ้าทำเป็น layer อย่างนี้สวยนะจ๊ะจะได้มีอะไรถ่ายรูป นี่ เชฟคะถ้ามันง่ายขนาดนี้ทุกคนก็น่าจะทำตามกันได้อ๋อโรยข้าวคั่วด้วย ปิดฝาหมุนจ้า ปักหลอดเข้าให้อ่ะปักจากข้างในนะคะ
ปัก ใช่ค่ะเขามีล็อก
มีตัวล็อกจะได้ไม่หลุดนี
เรียบร้อยค่ะทุกคนก็จะได้เป็นมัทฉะข้าวคั่วลาเต้ค่ะ
่ ค่ะ
กลับบ้านไปเลยพร้อมแก้ว
ค่ะ สุดยอด
ค่ะ
น่าทานด้วยแล้วเลือกนมในผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองอยากทานได้ด้วย
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าใครที่ลองชิมแล้วติดใจนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้นะคะ ตอนนี้ที่บูธ
ค่ะ
E7 ค่ะ ก็คือเป็นบูธโซกู๊ดเลย
E7 ค่ะ
มีทั้งโปรโมชั่น
ค่ะ
มีทั้งของแถมมากมายไปร่วมกิจกรรมได้
เขาบอก ซื้อครบ6ชิ้นมีกระเป๋าผ้าให้ด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่แน่ใจไปชิมก่อนเขามีให้ชิมด้วยนะคะ
ใช่เดี๋ยวพลอยจะไปอยู่ตรงนู้นด้วย ค่ะเดี๋ยวพลอยช่วยแนะนำ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เดี๋ยวเชฟพลอยจะลงไปดูแลข้างล่าง
ใช่เดี๋ยวพลอยจะลงไปดูแล้วพลอยก็มีทีมงานช่วยประกบค่ะ
ค่ะ
ใครสงสัยหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มถามทีมงานที่ใส่ชุดเชฟได้หมดเลยค่ะ
ตอนนี้ต้องขอบคุณเชฟพลอยก่อนปรบมือให้เชฟพลอยด้วยครับ
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ให้เชฟพลอยถือไมค์ลงไปข้างล่างได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ อันนี้
<laughs> ทำเลยค่ะ ใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเชฟพลอยได้เลยนะคะ วันนี้เชฟเลือกเมนูที่ง่ายมาให้
แล้วก็วางไว้ได้เลย แล้วก็เอาช้อนคน
เชฟบอกก็ได้ค่ะเดี๋ยวก๊อปวิ่งลงไปให้ นะคะส่วนตัวนมเลือกได้เลยนะคะว่าตัวเองชอบแบบไหนนมโอ๊ตนะคะนมที่เป็นถั่วเหลืองหรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นอัลมอนด์นะคะ
คนแบบนี้ เวลาคนคนแรงๆได้เลยเพราะว่าเขาก็จะอยู่ในนั้นแหละ
ถ้าบางท่านบอกว่ามันไม่ได้สุขภาพจ๋าขนาดนั้นขอ
แล้วก็ดูตรงขอบๆอะค่ะมันจะเริ่มมีติดๆใช่ไหมคะเราก็
สุขภาพมาเยอะแล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องเครื่องดื่มขอแบบว่านัวๆมันๆหน่อยก็เลือกได้เลยนะคะ
เปลี่ยนด้าน อันนี้เราก็
ยังไงลองชิมดูก่อนก็ได้ทั้งสามแบบนะคะ ความเนื้อหนักในแต่ละนมมันจะไม่เหมือนกันเลย ใครไม่ทานถั่วเหลืองก็กระโดดไปที่อัลมอนด์ได้นะคะนมอัลมอนด์อร่อยนะ
เดี๋ยวหนูหาให้แป๊บนึง
หรือจะเป็นนมโอ๊ตก็อร่อย
เก่งมาก
เขาทำอะไรอะคะก็ทำไปยิ้มไปยกมือสองนิ้วไปหรือว่าอ๋อถ่ายคลิปอยู่พี่ก็ว่าหนูคุยกับกระดาษทิชชู่ทำไม เราอยู่ฝั่งนี้เราเห็นเป็นกระดาษทิชชู่นะเขาคุยกับกระดาษทิชชู่ทำไม ไปแซวเขาคุณแม่จ๋าคุณแม่ทำไหม
อยากได้เป็นนมอะไรดีคะ
ทำชุดต่อไปไหม
นมโอ๊ตค่ะ
เอาไหมคะเอาไหม
มีแบบไม่หวานเลยหรือว่า
อยากดูเฉยๆหรอโอเคได้
ได้ อันนี้ไม่หวานเลยค่ะ
เดี๋ยวเตรียมตัวชุดที่2 ได้นะคะ
อันนี้เป็นรส อันนี้เป็นอัลมอนด์กลิ่นวานิลาค่ะ
เดี๋ยวรอให้ชุดที่ 1 เสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่จะเคลียร์โต๊ะและวางอุปกรณ์ใหม่ให้อุปกรณ์ใหม่วางเสร็จปุ๊บชุดที่2ค่อยเข้าเดี๋ยวก๊อฟจะประกาศเรียกอีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีนมโอ๊ตแบบหวานก็มี เอาแบบหวานหรือไม่หวานคะ
เดี๋ยวหลังจบเชฟพลอยเราจะคุยกับหมอป๊อปนะคะแต่วันนี้เราเปลี่ยนหัวข้อเมื่อกี้ก็ไปพูดเรื่องว่า
มีแบบไม่หวานเลยกับหวาน ถ้าหวานน้อยใช้แบบไม่หวานเลย
จะเป็นหัวข้อการออกกำลังกายแต่จริงๆหัวข้อเปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนเป็นหัวข้ออะไรจ๊ะ
แล้วก็ใส่เป็นไซรัปนิดนึงก็ได้ ว่าเป็นยังไง
เยี่ยมไปเลย
ตีขึ้นตีลงค่ะ ไม่คนตีอย่างนี้ตีขึ้นตีลงเดี๋ยวเราลองทำให้ดูทีนึง
อัปเดตเทรนอาหารที่จำเป็นต่อการบำบัดรักษาโรคเรื้อรังนะคะและพฤติกรรมการกินของผู้บริโภค
จับถ้วยอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตีขึ้นตีลง เพื่อให้มันข้นขึ้นแล้วมันจะฟูขึ้น
ก็
ก็ตีขึ้นตีลงตีขึ้นตีลงตีขึ้นตีลงไป
อัปเดตโอดีจังเลยอ่ะปีที่แล้วเราคุยกันไปแล้วเรื่องของพฤติกรรมการกินนะคะของคนที่เป็นโรคกลุ่ม
ตีไปได้เรื่อยๆเลยมันไม่มี
NCDs นะคะ
เดี๋ยวหนูเทนมให้
ปีนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าอาหารที่จำเป็นต่อการดูแลตัวเองหรือบำบัดเรื่องสุขภาพในโรคต่างๆตรงนี้นะคะ มันเป็นโรคเรื้อรังใครมีปัญหาความดันเบาหวาน
ใส่ไซรัปไหมคะ
นะคะโรคพวกหลอดเลือดหัวใจต่างๆเส้นเลือดสมองนะคะซึ่งมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะ
อันนั้นคือ ถ้าใส่ไซรัปก็จะเยอะ
หรือแม้กระทั่งมีภาวะที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็ง
หมดเลยไหมคะ
มารอฟังได้โรคที่เราเข้าใจว่าเป็นโรคทางกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมเนี่ยเดี๋ยวมารอฟังได้นะคะคุณหมอป๊อปจะให้ข้อมูลที่ ชัดเจนมากคุณจะเข้าใจแบบ เหมือนมีสวรรค์อยู่ตรงนี้แล้วเฮ้ยอย่างนี้เลยนะคะจะเข้าใจวิธีการกินที่ง่ายขึ้น
นี้ ก็ใส่ข้าวคั่วลงไปในนี้นะคะ
และปฏิบัติได้จริงนะคะ เดี๋ยวมารอฟังกันได้
แล้วก็รอให้เขาบวมลง
อีก3ท่านใช่ไหมคะ มา3ท่านแรกค่ะ คุ
อยู่ที่อารีค่ะชื่ออามี
ณเนติพงศ์อยู่ไหมจ๊ะ คุณมาเลยค่ะคุณเนติพงศ์มาโต๊ะหน้าเวทีเลยค่ะ
ชาเขียวก็มีน้ำผลไม้สกัดเย็นก็มีค่ะ
คุณพิญญพรพิญญพัฒน์เอาคุณเหรอคะ
แล้วก็มีอาหาร มีครบหมด
คุณชื่ออะไรกันแน่คะ
เป็น
พิญญพันธ์อ๋อขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ค่ะอาราคา
ผิดทุกอย่างเลยค่ะ
อารีซอย4นะคะอยากใส่ชาเขียว
และ คุณโนรีเหรอคะมาเลยค่ะโต๊ะหน้าเลยค่ะ3ท่านแรก
ใช่
เนื่องจากว่าพอชุดเก่าโรเตทออกปุ๊บเราให้เข้าได้เลยนะคะ
ใช่
เชฟเป็นคนเรียกตัวเอง
ใช่ค่ะ เนี่ยถ้าเราตีชาจะได้ที่มันจะมีฟองขึ้นมา ใช่ค่ะ ประมาณ200 150 ถึง 200ได้เลย
มีไปเกี้ยวกาดอยู่ข้างๆอ่ะนะคะ เดี๋ยวรอชุด แรกๆเสร็จเดี๋ยวก็จะเรียกเข้านะคะ โอเค นี่คุณคะ คุณค่อยๆค่ะชาขมชาเขียวคุณกระเด็นออกไปนอกถ้วยนอกชามหมดแล้วค่ะ
แก้วใส่น้ำแข็ง
<laughs> คุณใจเย็นๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นี่ดูสนุกนะ บางทีเวลาเราไปตามร้านเครื่องดื่มแล้วเราเห็นบาริสต้าทำหรือเห็นคนชงทำอ่ะเรารู้สึกหมั่นเคี้ยวเหมือนกันเนาะ
ใส่ในนมทีหลังใส่ตามได้
ฉันอยากทำแบบนี้
ใช่
พอให้ทำเองเป็นไงคะเละเทะ เละเทะ แต่นี้แหละจะได้ทำเองจะได้รู้นะคะ ให้ตีไข่ยังตีไม่เหมือนกันเลยอ่ะถูกไหม เหมือนไหมเหมือนยัง
อันนี้ใส่ไซรัปแล้วเรียบร้อย
ทำไมคุณเลอะเทอะอย่างนั้นล่ะคะคุณ
ไม่ใส่โอเค
<laughs>
เรียบร้อย
นี่ มีเชฟประกบอยู่นะคะ
ใช่ค่ะเป็นผงชาเขียวเนี่ยค่ะ
อีกสองท่าน เชฟพลอยค่ะ
ใช่ค่ะ
เชฟที่ช่วยประกบชื่ออะไรกันบ้างคะ
ที่สามารถเอาผลิตภัณฑ์ไปดื่มได้กับกาแฟหรือว่าดื่มปกติก็ได้หรือว่าจะดื่มกับ
เชฟเฟรนเฟรนเพื่อนนะคะโอเค น้องอ่ำนะคะ คุณอ่ำกับคุณเชฟเฟรนนะคะ
อะไรก็ได้ค่ะ กินกับซีเรียลตอนเช้ากินกับกาแฟโกโก้
ช่วยประกบอยู่ อ่ะคุณแม่ นี่ขอบคุณค่ะ
กินเปล่าๆใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวถ้าโต๊ะนี้เคลียร์หมด เดี๋ยวก๊อฟจะเรียกสมาชิกท่านต่อไปนะคะ
ใช่ เรียบร้อยไหมคะ
<laughs> เห็นไหมได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะ ได้ใกล้ชิดเชฟด้วย ขอเราเคลียร์โต๊ะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก๊อฟเรียกสมาชิก
มันมี
ชุดต่อไป
แฟตน้อยกว่า
นะคะ ที่อยากจะมา
ถ้าสั่งทาง
เวิร์กช็อปกับเรานะคะ ประจำที่ได้
มีโอ๊ตด้วยค่ะ แล้วก็มี soy milk ด้วยค่ะ
อย่าลืมนะคะ เมื่อกี้เชฟบอกเราไปแล้วว่าคาเฟอีนในชาเขียวนั้น
วิลล่าก็
ค่อนข้างยาวนานนะคะ
มีบูธอยู่ทาง
ถ้าวันนี้คุณดื่มคาเฟอีนเพียงพอแล้ว คุณนำกลับไปทานที่บ้านได้ โดยไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ ไม่ได้บังคับค่ะ ชงอ่ะ ลองดมดูด้วยนะคะ แปลกดีไม่เคยใส่ข้าวคั่วลงไปในเครื่องดื่มเหมือนกันค่ะ แต่หอม หอมดีค่ะ นี่คุณเทชาเขียวสวยมาก เหมือนเป็นมืออาชีพ นี่สุดยอด
ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องของน้องสุดเขตนะคะ ก็เป็นช่องที่รวมเซเลบเชฟทุกคนเนาะก็หมดซีซั่นแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ซีซั่นหน้าค่ะ มาดูว่าน้องสุดเขตจะไปถ่ายเชฟคนไหนนะคะ บ๊ายบาย